รอบรั่วกินได้นะครับ วันนี้จะพามาดูต้นกะเพรานะครับ ใบกะเพรานี่ครับ สดๆจากต้น เขียวๆอันนี้ก็มีหลายต้นครับรอบบ้านเลย เพราะว่าเป็นของที่ใช้บ่อยนะครับ ทำผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องใช้ นี่สดๆเราไปสั่งผัดกะเพราตามร้านเขาใส่ใบกะเพราให้นิดเดียว แต่ถ้าเราทำเองเนี่ย เด็ด รีเอาได้เลย ไม่ค่อยได้ซื้อครับอยู่บ้าน บางทีเราไปซื้อกำละ5 บาท10 บาทได้แค่นิดเดียว แสดงว่าถ้าเราอยู่แบบในกรุงเทพในเมืองอะไรเงี้ยก็ปลูกไม่ได้นะ แบบอยู่หอพัก อันนี้โซนนี้นะมีอีก 2-3 โซนนะครับ หลายต้นอยู่ เป็นของที่ต้องใช้ประจำนะครับ เมนู ผัดกะเพรา หอมเหมือนกะเพราทั่วไปแหละชิมให้ดูกินได้ครับ ไม่ต้องล้างครับ เพราะของเราสะอาดปลอดสาร เลี้ยงดูแบบตามมีตามเกิดตามธรรมชาตินะครับ ฝนเพิ่งตกไปใหม่ๆนะครับสะอาด บางต้นมันก็เกิดขึ้นมาเองนะครับ แบบดอกมันหล่นลงอะไร อันดอกแห้งๆ แล้วมันก็เกิดเป็นเบี้ยขึ้นมา เขียวมากช่วงนี้ หันไปทางต้นไหนก็เขียวหมด ได้น้ำดี อันนี้ดินแบบเป็นหินนะครับ ข้างล่างเป็นดินธรรมดาแล้วก็มีหินปก มันชอบอย่างเงี้ย พวกต้นไม้ นี่ก็ป้องกันโรคหวัดได้ด้วยนะครับ กินบ่อยๆ ก็เป็นยาสมุนไพรหมดแหละ พวกของพวกนี้นะครับ คลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กด ไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ